คุณผู้ชมครับทุกวันนี้เราต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกฎหมายหรือว่าการเงิน แต่ปัญหาที่พบตามมาก็คือการปลอมแปลง หรือว่าการแก้ไขเอกสาร แต่มีหนึ่งนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยในการตรวจพิสูจน์ ว่ามีการปลอมแปลงหรือไม่ นั่นก็คือนวัตกรรมการตรวจพิสูจน์หมึกปากกาบนเอกสาร ที่จะไม่ทำลายวัตถุพยาน จากการพัฒนาจากนักวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จะน่าสนใจแค่ไหน ตามไปชมกันเลยครับ
ตัวนี้เป็นนวัตกรรมวัสดุนาโนสีเขียวนะคะสำหรับตรวจพิสูจน์การปลอมแปลงเอกสาร เกิดขึ้นเนื่องมาจากว่าจริงๆมันเป็นการสืบต่อยอดมาจากตัวอื่นๆ ที่ศูนย์วิจัยเราได้ทำการคิดค้นนวัตกรรมสำหรับทางด้านตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะก็ก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงไปช่วยในการตรวจลายนิ้วมือแฝงมา หลังจากนั้นก็เลยเข้าสู่โจทย์ของการดูว่าเอ๊ะในทางด้านการตรวจเอกสารเนี่ยยังมีขีดจำกัดอะไรอยู่ไหมที่เราสามารถเข้าไปเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปช่วยในการแก้ปัญหาทำให้ประสิทธิภาพในการตรวจได้ดีขึ้นหรือเปล่าอะค่ะเราได้เข้าไปคุยกับทางผู้กำกับกลุ่มงานนี้แล้วก็พบว่า ปัจจุบันนี้ค่ะในการตรวจการเขียนต่อเติมหรือว่าในการตรวจพิสูจน์ว่าเอ๊ะ มีการเขียนตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยอาจจะมาจากการใช้ปากกาคนละด้ามกันหรือเปล่าเราก็มีโจทย์ตรงนี้มาซึ่งปกติอะค่ะวิธีที่เขาใช้อยู่ก็คือวิธีใช้ VSC ซึ่งวิธีการทาง VSC อะค่ะก็จะดูการเรืองแสงของหมึกปากกาที่แตกต่างกัน เช่นบางหมึกปากกาถ้าสมมติว่ามีองค์ประกอบภายในหมึก เช่นพวกน้ำหมึกหรือใส่สารเติมแต่งที่ไม่เหมือนกันก็จะมีการเรืองแสงที่แตกต่างกัน เครื่อง VSC เนี้ยค่ะถ้าในบางกรณีในกรณีที่มาจากหมึกปากกาทั้งสองด้ามแต่ด้านไม่เรืองแสงเหมือนกันทั้งคู่หรือเรืองแสงเหมือนกันทั้งคู่อันนี้จะไม่สามารถตรวจพิสูจน์ด้วย VSC ได้ดังนั้นจึงเป็นไอเดียที่ทางศูนย์วิจัยก็ได้ ทำงานวิจัยโดยใช้เทคนิคของรามานเนี่ยค่ะสามารถ บอกองค์ประกอบของหมึกปากกาได้จึงเอาอันนี้ค่ะมาประยุกต์ใช้กับงานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์โดยการใช้ ตัวขยายสัญญาณเอาเข้ามาช่วย
ในการใช้การตรวจพิสูจน์หมึกปากกาด้วยนวัตกรรมสีเขียวเนี่ยค่ะ เราจะเริ่มจากการมีสารตั้งต้นเป็นสาร A แล้วก็ผสมกับสารที่มาช่วยทำปฏิกิริยาเป็นสาร B เนาะผสมกันอาจจะเติมตัวช่วยเพิ่มให้เกิดเร่งปฏิกิริยาเข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใช้การกวนสารปกติอะค่ะแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟเป็นเวลาประมาณ3นาทีหลังจากนั้นเราจะได้สารที่เป็นตัวสีเหลืองตัวนี้ค่ะออกมา ซึ่งสารตัวนี้ค่ะเราเรียกว่าตัวขยายสัญญาณรามานวิธีการนำมาใช้งานก็คือปกติถ้าเอาไปหยดบนสารที่มีความเข้มข้นน้อยอื่นๆก็คือสามารถเอาไปตรวจวัดได้นะคะแต่ในที่นี้เราเอามาใช้กับหมึกปากกาเนาะซึ่ง ตัวหมึกปากกาค่ะ สมมุติว่ามีบริเวณที่ต้องสงสัยว่าจะมีการต่อเติมปลอมแปลงเพิ่มขึ้นมา เราก็นำตัว สารตัวนี้ค่ะ ไปหยดลงบนบริเวณที่ต้องสงสัยประมาณ 0.02 มิลลิลิตร หรือ 2 ไมโครลิตรนะคะ ซึ่งมันเป็นหยดนิดเดียวค่ะ เหมือนน้ำกระเด็นเนาะ มันก็จะไม่ทำลายตัวหมึกปากกาที่อยู่บนกระดาษ หลังจากนั้นก็เอาเจ้าตัวหมึกปากกาที่ผ่านการหยดเนี้ยค่ะ เข้าไปใช้ได้เลย ในขณะที่หยดยังไม่แห้ง ก็สามารถใช้งานได้เลย มันก็จะช่วยขยายสัญญาณ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยถ้าตรวจหมึกปากกาเพียวๆด้วยเครื่องรามาน มันก็จะเห็นสัญญาณที่ไม่ชัดเจน สัญญาณบอดไปหรือว่าเห็นได้ไม่ครบถ้วน แต่เมื่อใช้ตัวขยายเนี้ยมันจะเห็นสัญญาณที่สูงขึ้น ชัดเจนขึ้น รายละเอียดที่หายไปเล็กๆน้อยๆ เราก็จะสามารถเห็นได้เด่นชัดขึ้น จากตัวอย่างนะคะ จะเห็นว่าตัวเส้นสีฟ้าค่ะ คือเส้นที่ตรวจหมึกปากกาโดยเครื่องรามานปกติยังไม่ใช้ตัวขยายสัญญาณ แต่เมื่อใช้ตัวขยายสัญญาณแล้วเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นสีเขียว ก็จะเห็นเป็นพีคสัญญาณขึ้นมา ซึ่งมันก็จะบอกอะไรบ้าง มันก็จะบอกว่าตัวทำละลายของหมึกปากกาเป็นอะไร มีสารให้สีเป็นสารให้สีชนิดไหน นะคะ จากตรงนี้มันสามารถทำให้เราย้อนกลับไปได้รู้ว่าโอเค ตัวหัวปากกาค่ะ เป็นหัวแบบไหน เป็นลูกลื่น เป็นหัวแล้งอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ถัดมาก็คือ เปรียบเทียบ 2 บริเวณที่หมึกปากกาไม่เหมือนกันนะคะ สีเขียวก็คือถ้า ดูด้วยการเทียบกับข้อมูลพื้นฐานที่เราเคยเก็บข้อมูลมา มันก็จะรู้ว่าโอเค อันนี้เป็นปากกาที่เป็นหมึกน้ำมันนะคะ แล้วก็ถ้าสีฟ้าก็จะเป็นหมึกปากกาที่เป็น gel base ซึ่ง gel base เนี่ยมันก็จะแสดงส่วนใหญ่นะคะ มันจะแสดงแค่ลักษณะของตัวสารให้สี แต่ว่าถ้าเป็นตัว oil base เนี่ยมันจะมีลักษณะของเรซินหรือว่าสารที่เขาใส่ลงไปเพื่อให้หมึกปากกามันมีความหนืดเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ
เคสไหนที่ตรวจไม่ได้ หมึกปากกาบางยี่ห้อแต่สั่งทำน้ำหมึกจากโรงงานเดียวกันหรือเป็นน้ำหมึกประเภทเดียวกันตรวจขึ้นมาแล้วก็จะให้ pattern เหมือนกันคืออาจจะบอกไม่ได้ว่าเป็นการปลอมแปลงต่อเติมหรือเปล่าอาจจะเป็นการเขียนด้วยคนคนเดิมในวาระเดียวกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วดังนั้นจริงๆแล้วในการตรวจพิสูจน์ ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามแต่ค่ะเราก็ไม่สามารถ ใช้เพียงแค่เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งเพียงอย่างเดียวหรือว่าวัตถุพยานหรือว่าร่องรอยอะไรเพียงแค่อย่างเดียวก็คงจะต้องอาศัยวัตถุพยานอื่นๆหรือองค์ประกอบอื่นๆเอาเข้ามาประกอบด้วยในการที่จะสรุปเป็นสำนวนคดีหรืออะไรต่อไปค่ะถ้าเป็นการปลอมจริงๆอาจจะต้องดูตั้งแต่อาศัยความชำนาญของเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์ด้วยดูอะไรบ้างอ๋อปกติคนนี้เวลาเขียนกอไก่เขาเคยเขียนกอไก่ยังไงก็ต้องไปดูเอกสารอื่นๆที่เขาเคยเขียนขึ้นมาต้องดูหลายๆเอกสารว่าแพทเทิร์นคนนี้เวลาเขียนกอไก่เขียนแบบไหนเพราะจริงๆแล้วคนเราต่อให้เราเป็นคนคนเดิมอะค่ะแต่เรามีอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละวันเราก็ยังเขียนหวัดไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าด้วยลักษณะปกติเราจะถนัดลากเส้นแบบนี้เราจะลากเส้นขึ้นจากตำแหน่งนี้ก่อนมันจะเหมือนกันดังนั้นต้องมีประสบการณ์ความชำนาญดูในเรื่องนี้ด้วยในเรื่องของ การลากเส้น การลงน้ำหนัก การเริ่มตรงจุดไหนไปที่จุดไหน อันนี้เอามาประกอบกันรวมถึงประกอบกับหมึกปากกาเข้าไปด้วยค่ะ โครงการนี้อยู่ระหว่างการได้รับทุนวิจัยจากวช.นะคะ เราได้รับทุนมาเพื่อขยายผลที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ค่ะ ต่อให้กับศูนย์พิสูจน์หลักฐาน ทั้งประเทศนะคะ รวมไปถึงเนื่องจากมันต้องใช้เครื่องรามานสเปกโทรมิเตอร์ ในโครงการนี้ค่ะ ก็จะมีการ co กับศูนย์เครื่องมือตามภูมิภาคที่มีเครื่องนี้อยู่ และ ศูนย์เครื่องมือนั้นกระจายตามภูมิภาคที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสังกัดอยู่ในบริเวณนั้น ดังนั้นเราก็จะมีการถ่ายทอด เทคนิคการผลิต และก็การตรวจพิสูจน์ให้ทั้งกับเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์หลักฐาน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่คุมเครื่องนะศูนย์เครื่องมือต่างๆด้วย เวลามีเคสคดีจริงๆ ก็ได้สามารถส่งต่อ ให้กับหน่วยงานต่างๆ ช่วยตรวจแล้วก็ส่งผลกลับมาอีกทีหนึ่งค่ะ นอกจากนั้นวิธีการนี้สามารถเอาไปใช้ขยายผลในการตรวจพวกสารระเบิดได้ด้วย ด้วยหลักการเดียวกันเทคนิคเดียวกัน
นวัตกรรมตรวจพิสูจน์หมึกปากกาบนเอกสารแบบไม่ทำลายวัตถุพยาน ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการตรวจพิสูจน์หลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งปัจจุบันได้มีการถ่ายทอดเทคนิคนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติการ ในหน่วยงานภายใต้สังกัดของศูนย์พิสูจน์หลักฐานทั่วประเทศแล้ว และนวัตกรรมนี้ยังได้รับรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้น สาขาวิทยาศาสตร์ เคมี และเภสัชประจำปี 2564 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.ถือว่าเป็นความสำเร็จของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นอย่างมากนะครับ